สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทุกคน วันนี้พบกับนุช นงค์นุช channel นะคะเด้อวันนี้พามากินมาม่าผัดขี้เมาจ้า ขี้เมาทะเลแต่ว่าทะเลเนี่ยกินหมดแล้ว ลูกกินหมดแล้ว แม่กินเส้นมาม่าแทน พี่น้องมากินมาแซ่บนำกันคือเก่า บรรยากาศรอบนอกเสียงดังได้จ้าเป็นเฮ็ดถนน มา แซ่บกันคือเก่าพี่น้อง จัดไปได้พี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ มาพี่น้อง ปลาหมึก มาจ้ะ แซ่บเลยพี่น้องเด้อลองเบิ่งจะคำบ่ แซ่บขนาดได้ แซ่บเลย มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน ฮะ จัดไปจะคำเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเด้อ ใส่ถั่วฝักยาวพร้อม โอ้ แซ่บหลาย <laughs> ลองสูตรเบิ่งของเขา เป็นเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวเขาจะมักสูตร เส้น ลองกินเบิ่ง ใส่ถั่วพร้อมพี่น้องเอ้ย กรอบๆ พี่น้อง ถั่วยังกรุบๆ อยู่ พอดีอร่อย ฟินมาก อร่อยฟินเวอร์ อร่อยฟินเวอร์พี่น้อง กินนำกัน แซ่บเลย จัดไปพี่น้อง โอ้ หมดแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย มันยำได้บ่ฮู้เมื่อ ในก่อน มันต้องกะลาพี่น้องไปก่อนนะจ้า พบกันใหม่วิดีโอหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ